เราก็จะมาแกะกล่องที่เรียกได้ว่าถูกใจสาวๆอีกแล้วเช่นเคยนะครับทาสแมวนะครับผมแล้วก็คนที่ชอบกินขนมเนี่ยถูกใจแน่ๆนั่นก็คือ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าสู่รายการ Toytopia Play Box นะครับผมมาแล้ววันนี้นะครับเราก็ยังอยู่กับร้าน Toytopia นะครับผม store ที่สาขา MBK Center นะครับผมชั้น 7 นั่นเองนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมเราก็จะมาแกะกล่องที่เรียกได้ว่าถูกใจสาวๆอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่มนะครับผมของ Mighty Jaxx แต่จะไม่ใช่แนวกะโหลกหรือว่าแนวแบบม้าแนวเทพนิยายอะไรอย่างงี้นะครับผมวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าทาสแมวนะครับผมแล้วก็คนที่ชอบกินขนมเนี่ยถูกใจแน่ๆแต่แน่นอนนะครับผมว่าของที่แกะวันนี้เนี่ยมันเหมาะกับผู้หญิงเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมเราจะดึงตัวน้องทีมงานนะครับผมหน้าร้านนะครับมาช่วยแกะกันนะครับผมวันนี้นะครับขอเชิญน้องฝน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  สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมเนี่ย
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นเลยใช่ไหมครับชอบขนมไหม
ชอบอ่ะ
โอ้โหอันนี้น่าจะเหมาะนะครับผมนั่นก็คือวันนี้เราจะมาแกะนี่เลย นี่
อ่าของไมตี้แจ็ค
น่ารัก ใช่นะครับผมวันนี้ของ Mighty Jaxx นะครับผมแล้วก็บอกเลยว่าอันนี้เนี่ยมันทั้งน่ารักแล้วก็น่ากินไปในเวลาเดียวกันเลยนะครับสำหรับทาสแมวเนี่ยอาจจะกินไม่ลงเพราะน้องมีหูเหมือนแมวเลย
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
อันนี้นะครับผมมันจะมีทั้งหมดเนี่ย6กล่องด้วยกันนะครับผมในนี้นะครับบอกเลยว่าเห็นแล้วมันก็อยากกินอ่ะแถวนี้ก็โอ้โหเยอะแยะเลยร้านอาหาร
ใช่ค่ะ
นะครับโอเคมาเรามาเริ่มแกะกันดีกว่านะครับมา ปุ๊บ เปิดมา6กล่องเลือกก่อนเลยให้เลือกก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาทายกัน
ตรงกลางตรงกลาง
เอาตรงกลางนะโอ้โห
แกะเลยไหม
แกะเลยนะครับ
เล็บยาวอ่ะ
เล็บ <laughs> เรามาลุ้นกันนะครับว่าน้องเขาจะได้อะไรอันนี้เป็นจานนะครับอันนี้เขาจะมีจานมาให้นะครับ เอ้ยจานดีนะ นะครับโอเคคำดู นะครับอันนี้เหมือนกับสอนไปในตัวเลยนะครับว่าวิธีการเล่นนะครับกล่องสุ่มเนี่ยคือ
ใช่
ต้องคลำว่าแบบหน้าตาหรืออะไรยังไงนะครับปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กหน่อยนะครับ
อีคุณ
จิลลี่
ใช่ค่ะหนูคิดว่า
เดี๋ยวเราจะมาดูนะว่าน้องเขาจะได้จริงเปล่า เราก็จะมาแกะดูไม่บอก
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
<laughs> ใช่นะครับ และนี้เขาก็จะมีจานมาให้ด้วย มันน่ารักนะดูดิ ปุ๊กปิ๊กมากน่ารักปุ๊กปิ๊ก
เอาเขาบอกวิธีการทำด้วยอ่ะ
เอามีฮะ
เขาบอกวิธีการทำเยลลี่
โอ้โหนี่คือความใส่ใจนะครับผมของสะสมปัจจุบัน ต่อให้เป็นอาหารนะครับเป็นรูปร่างอาหารอย่างนี้แต่ก็ ยังอุตส่าห์มีเป็นอะไรนะพวกแบบวิธีการทำเนาะ ข้างในมันเป็นเหมือนเป็นสตรอเบอรี่ใสๆอยู่ข้างในด้วยนะ
ใช่บีบได้ด้วย
บีบได้ด้วย น่ารักนะครับ
มีเท้าด้วย
มีห้ามมีเท้าด้วย
นี่ไงข้างหน้าของมันแล้วก็
เออน่ารักแล้วมีหาง นี่มีหางด้วย และนี่นะครับผมก็คือขนมแมวของเรานะครับจากมาที่แจ๊สบอกเลยว่ามันทั้งน่ารักแล้วก็น่ากินไปเลยนะครับผม แล้วอันนี้เนี่ยบอกเลยว่าชอบอันไหนเป็นพิเศษอันนี้ใช่ไหม
ใช่ชอบเยลลี่
แล้วพี่ด้านเนี้ยน่ารัก3อันนะครับผมดีเลยนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกเนาะ ว่าตัวการ์ดของเขาเนี่ยคือมันไม่ได้เป็นแค่การ์ดรูปอย่างเดียวนะครับผมมันจะมีเป็นแบบ ส่วนผสมมีนู่นนี่นั่นให้ด้วยนะครับผมโอ้โหน่ารักมากนะครับแล้วก็สำหรับใครนะที่เห็นแล้วแบบโอ้โหตอนนี้นะครับก็ได้เห็นแล้วนะว่าหน้าตากล่องที่แบบเห็นปิดผนึกอย่างเงี้ยออกมาหน้าตามันจะน่ารักขนาดไหนนะครับผมอย่าลืมมาดูกันได้นะครับผมที่คลิปนี้นะครับและสำหรับใครนะครับผมที่ชอบขนมอันไหนนะครับก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับของรายการนี้นะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมของทางเรานะครับสำหรับวันนี้ผมและน้องน้ำฟ้าต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ